สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องนุสอนทุกอย่างนะครับ วันนี้เราพลาดแล้วครับ เราโดนกาวร้อน บีบติดมือครับ แกะไม่ออก ลองไปค้นใน Google นะครับ เขาบอกว่าให้เอาโลชั่น ใส่ทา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  ประเภทโลชั่น ประเภทวัสลีน เนี่ยครับ 5 นาทีแล้วครับ 5 นาทีแล้วยังไม่หลุดเลยครับ มีอาการเริ่มเจ็บแล้วครับ ก็ถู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 ไป นี่ครับแย่มากเลย ดึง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  ถ้ามันจะได้ผลไหม จริงอย่าง Google มันว่าไหม ไม่หลุดนะครับ 5 นาทีแล้วยังไม่หลุดเลย 10 นาทีผ่านไปแล้วครับ 10 นาทีผ่านไปยังไม่หลุดครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ใกล้ละใกล้ละ แปลว่าอะไร แปลว่าที่ Google มันบอก ก็จริงอย่างนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆทำตามนี้นะครับ ถ้าโดนกาวร้อน ต้นเหตุมาจากไหนครับ นี่ฮะมันแตกครับ จะซ่อมตัวนี้ เลยโดนตัวนี้ หลุดหรือยัง จะหลุดแล้ว จะหลุด หลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับ ต้องขอบคุณนะครับ Google ช่วยเราไว้ได้ ก็ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนิท แชร์กันต่อไปถ้าจะให้ดีก็ช่วยกดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ช่องนุสอนทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ ต้องลากันไปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ